หนึ่ง สอง
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง DarinTonTon วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเก้าเดือนเก้าใช่ไหมแม่
ใช่ครับ วันที่เก้า
ใช่
เดือน เก้า ครับ
วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าเราจะมาแกะกล่องเขาเซลล์
วันนี้ไม่ใช่วันที่ เก้า เดือน เก้า ซื้อมาในช่วงวันที่ เก้า เดือน เก้า
วันนี้เราซื้อมาในช่วงวันที่เก้าเดือนเก้ากันนะครับ เราต้องใช้กรรไกรแกะ
กล่องสวยมากเลยครับไม่เหมือนกล่องประดับปกติเลยครับ
ดูซิว่าจะมีของที่ผมกินไหมแม่อย่าเพิ่งเฉลยเราซื้ออะไรมา
ครับ
กล่องนี้
ต้องระวังนะครับ
เราจะเปิดกล่องเล็กก่อนนะครับ กล่องที่ไม่ค่อยมีของ
ให้พ่อช่วยไหมครับกรรไกร
ไม่เป็นไรครับ
ต้องแนะนำน้องๆด้วยนะครับ
ว่า
เวลาใช้กรรไกร ถ้าเป็นเด็กๆก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ
หรือถ้ายังปสองหรือถ้าปสองยังไงก็ต้องอยู่ในสายตาของอะไรนะ
ของผู้ใหญ่ของผู้ปกครอง
ผู้ใหญ่ผู้ปกครอง
แกะได้หรือยังครับ โอ้โห
โอ้โห
ดูแพ็กเกจ ดูแพ็ค โอ้โห มีบับเบิ้ลเป็นฟองด้วย
มีกล่อง มีกล่องอยู่ข้างในนะครับ อะไรกันเนี่ย
ไส้กรองครับ ไส้กรองเครื่องกรองน้ำ
ใส่กล่องเครื่องกรองน้ำเรามาแกะกันเลยนะครับ
อันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อเอาไว้แบบนี้เลย
กรุณาอย่าแกะอย่าแกะถุงพลาสติกจนกว่าจะได้ติดตั้งชุดใส่กรอบ
แม่ซื้อมาเก็บไว้ โอ้ยหอนหอน
โอเค
ชุดใส่กรอบโอเค อันนี้ก็บีบเล่นเลยเสียงดัง
ตัวแต่ละมัน
อันนี้
อีกกล่อง
เป็นหยัง
ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ
หนึ่งมีอะไรครับอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง
ฮะ มันเป็นอหยังจังซี่
อันนี้
บ่นอนก็บ่นอน
อันอันนี้รับรองว่ามีของใช่ไหมคะแม่
แน่นอนครับ
ดารินตื่นเหรอครับ <laughs> ตื่นนานหรือยัง
นางเอกของช่อง
นะอาบ่มีแล้วนอนในตันไหนเมื่อเมื่อกี้ว่าจะให้ยายพาไปไหน
บ้านประสัง
ไปทำไม
ไปส่งของแม่พ่อคิมบอกแม่ยังไม่ตื่น
ส่งของอะไร
ไส้กรอง
ส่งของ
ฮะ
ไส้กรองอากาศครับว่า
ตะกองอากาศ โอ้
ไปสื่อฮะ
เออแตกไปแล้ว
ตาสังแล้วก็ว่าไปห้องตาไปบ้านตาสัง
นี่นะครับ
ไปบ้านป้าสังเลย
น้ำมันปลานะครับ
เลซิตินอี
ลิสตินอี
หนูจะลองกินดูนะครับเพราะเป็นของโปรดของหนู
แล้วก็จะมีของกิน
กินไหมล่ะ มาพ่อให้พ่อแกะให้
เดิม ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน
โอเค
อันนี้คือวิตามินอี
เลซิตินอี
เลซิตินอีเลซิตินอีเราจะเอาไว้ตรงนั้น
กินแบบไหนครับเป็นตินอีเป็นยังไง
อันนี้คือนี่
ดับเบิลเอ็กซ์
ดับเบิลเอ็ก
ครับ
ดับเบิลเอ็กเอาไว้ตรงนี้
ยังปูบ่พออืม
วิตามินอี
เลซิตินอ
เลซิตินอีอ๋อขนมเลนี่เอง
ี
นี่
ดับเบิลเอ็กซ์
ดับเบิลเอ็ก ต่อไปก็น่าจะเป็น double X ไม่ใช่
โปร
โปรไบโอติก
อะไร
นะมันเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้บอกได้โดนวัน
โปรไบโอติก
โปรไบโอติกอ่า
นี้เนี่ยพรุ่งนี้จะทำอะไรโดนยายตีแน่เลย
ต่อไปพระเอกของเราเออยังมีโปรไบโอติกอีก
เฮ้ย จ้าเอ๋ไอ้จ้าเอ๋
ไปต่อเป็นตึกได้เลยนะเนี่ย
เอออืม
เอา
อืม
พระเอกค่อยเอาทีหลังเนาะ โอเค ต่อไปก็ถึงเวลาพระเอก เพราะมันไม่มีแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
อันนี้เป็นของอะไร
ของแถม
ของแถมนะครับ
ของแถมที่ดีมาก
นั่นก็คือ
ๆหนึ่ง สอง สาม
ว้าว
นี่
เป็นอะไร
คืออะไร ไม่รู้
ปิ่นโตครับ
ปิ่นโต โอ้โห
ปิ่นโตจากประเทศญี่ปุ่น มูลค่าเท่าไหร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ ดูราคาให้หน่อย
ขอดูก่อนครับ
ดูราคาให้หน่อย
ของแถมราคาเท่าไหร่
สองพัน
สองพันสามร้อยบาท
โอ้โห อันนี้ห่อไปโรงเรียนเลยเนี่ย พี่ท่านเอาไปโรงเรียนได้เลย
เอาไปห่อข้าวไป
ใช่ครับ ห่อข้าวไปโรงเรียนได้เลยครับ
เพิ่งแกะเลยก่อนลูก แกะเลยครับ
ไหนขอดูไหนขอดู มันไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องตัด
ผมอยากแกะ
นี่นี่มันต้องต้องแกะแบบนี้ครับ มันเป็นแบบ
เอ้ยเดี๋ยวดูหน่อย
นี่นี่นี่ตรงนี้ ดึงขึ้นตรงนี้ นี่ดึงขึ้นตรงนี้
มันดึงยาก
นี่เห็นไหมดึงขึ้นแล้วน่ะ ต้องดึงสองฝั่ง
แล้วไหนน้องน้องไปไหนเนี่ย
กัปตันเหรอครับ อยู่บนบ้านดูติ๊กต็อก
ต้องดึงสองมือ เออ
เออ
โอเค ปิ่นโตมีใบรับประกันไหนขอดูใบรับประกัน
นี่มันกระเป๋านี่นะ โอ้ย
อ๋อ ปิ่นโตมีกระเป๋าด้วย
หนัก
ไปโต้ไลฟ์ไลฟ์สั้นเนี่ยเออ
เออ มันจะดึงออก
อื ม ต้องบีบตรงนี้ ต้องบีบตรงนี้
โอเค
อ่า แล้วก็คลาย แล้วก็คลายแบบนี้ อ้าว เท <chuckles>
ดูซิว่าจะมีของกินข้างในไหม
เออไม่มีของกิน ยังไม่มีของกิน
เผื่อเขาแถมของกินด้วยไง
ไม่มี <chuckles> นี่ไงของกินเต็มเลยเนี่ย
อ้อ
ก็แถมมามันก็บูดเลยว่าของกิน
ออกมาสิ
เอา <chuckles> ไหนไหนพ่อช่วย เอามาช่วย ต้องรูดซิปก่อนสิ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ
แมวก็สั่ง
เราดูสิเราดูก่อนมีสีโฟม
อุ๊ย <chuckles>
มีซิปอีกไหมถ้ามีจะดีมาก
ก็เอาดึงออกข้างๆเลยลูก
โอ้ไม่มี
อันนี้คือตะเกียบครับ
มันก็ตะเกียบเหรอ
ครับ
มันไม่เห็นตะเกียบมันคือพิซซ่า
แกะครับ แกะ
คือบอกว่าเขาแถม
ครับ
เออของหนูแน่เลย
คือเอาของแถมอะไรเงี้ย
อืม อืม <chuckles> ใช้ตะเกียบเก่งอีกต่างหาก อืม <chuckles>
อุปกรณ์การกินไม่พลาดครับ
คีบไม่ได้
ต้องถนัดครับ
เออ เออ ถนัดทุกอย่างอุปกรณ์การกิน โอ้โฮ
เออ ไม่ไม่ใช่ละ เก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้ไปโรงเรียน
โอเค นี่เป็นคู่มือครับ แล้วก็ใบรับประกัน
คู่มือการใช้ ออกมาได้แล้วปิ่นโตของเรา
ปิ่นโตสเตนเลสสูญญากาศ
สเตนเลสผู้จัดการ
อ๋อ นี่นะครับ
สเตนเลสผู้จัดการ
ปิ่นโตปิ่นโตที่มีใบรับประกันด้วย ดีมากเลย
รับประกันว่า
นี่รับประกันนะครับ รับประกันเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งบาท
ใบรับประกันสินค้า อืม ก็ส่งหลักฐานนี้ไปรับประกัน รับประกันหนึ่งปี
เก็บใส่ขยะทิ้งไว้นะครับ
ครับ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
โอเค หมดหรือยัง
ถ่ายออกกล้องกับเขาไหมเรา
อืม โอเค อ่ะ มา ของครบแล้ว
แล้วก่อนต้องใส่ยังไงนะ ลืมแล้ว
ตัว ตัวอ่า ตัวนั้นก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ
จ๊ะเอ๋
ใช
รู้แล้วครับไม่ต้องบอก
่ แล้วก็ตัวใหญ่
เอ๋คุณยายโอ้ย
แล้วก็ตัวเล็ก แล้วก็ปิดฝา ให้ตรง
ไหนคุณยายอยู่
แท็บ ปิดข้างนั้นด้วย นี่ข้างนี้ ข้างนี้ครับ โอเค เรียบร้อย
สวัสดีครับก็จบกันแล้วกับคลิปเปิดกล่อง
เก้าเดือนเก้า
เก้าเดือนเก้านะครับ ก็บีบให้หมดก่อน อ่ะ ต้องบีบให้หมดภารกิจคือบีบให้หมด
จ๊ะเอ๋
อ่ะ
จ๊ะเอ๋
ไม่แตก
โอเค บ๊ายบาย
ร้องไห้ทำไม หือ